ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศต่างๆ กล่าวถึงการดำเนินงานของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่นำพาจีนไปสู่ความสำเร็จและ
نتيجة وجود
ความเจริญรุ่งเรืองตามแผนพัฒนาประเทศใน
من الحزب. إذن الصين تقدم لنا نموذجا الاقتصادي والاجتماعي والسياسي الذي حدث
ระยะยาว Bouthaina Shaaban ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีซีเรีย ซึ่งเคยไปเยือน
لكل من يطمح للعيش بسلام.
จีนหลายครั้ง ได้เห็นความสำเร็จของจีนในด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม
الصين
วัฒนธรรม
تريد أن
การ ศึกษาการก่อสร้างโครงสร้างพื้น
تنهي الفقر في أريافها
ฐาน ต
وتريد أن تساعد دول أخرى أيضا
ลอดจน การพัฒนา คุณภาพชีวิต กล่าวว่า
على النمو الاقتصادي.
ความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม
أن تتشارك بين الصين وبين الغرب
และ การเมืองของจีนเป็นผลมาจากความพยายามของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
هو أن هي عقلية تشاركية
ที่วางแผนและกำหนดนโยบายเพื่อขับ
وعقلية إنسانية
เคลื่อนอนาคตของ
وعقلية ترى البشر كلهم كأخوة.
จีน เป็นตัวอย่างของการพัฒนาประเทศ
ولذلك أنا أعتبر أن مبادرة الحزام والطريق
ให้ผาสุก ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม
تعبر
อาทิการแก้ปัญหาความยากจน
عن شعور عالي بالمسؤولية
และการดำเนิน โครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่
لدى الرئيس شي جين بينغ تجاه العالم.
21 เป็นที่ประจักษ์ว่าจีนสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้โลก
المرجع المناسب
Ahmed Ou นุส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตูนิเซีย
هو النفس الطويلة،
แสดงความชื่นชมต่อความสำเร็จของจีนในทศวรรษที่ผ่านมา
إلا أنها
โดยระบุว่าถ้าจะนิยามจิตวิญญาณของจีนและชาวจีนในช่วง
أنجزتها تقريبا بكاملها.
10 ปีที่ผ่านมา
وفي هذا
คำว่ายืดหยุ่นน่าจะใช้ได้ดีที่สุด
ظهرت ومصاعب
จีนมีเป้าหมายหลายอย่างที่ท้าทาย
وتعثرات.
และวันนี้จีนทำสำเร็จแล้ว
自国
แม้เผชิญกับอุปสรรคความยากลำบาก
の内部での貧困撲滅、
แต่จีนฝ่าฟันจนบรรลุเป้าหมายทั้งหมดด้วยความยืดหยุ่น
共同富裕だけじゃなくて共同富裕、貧困撲滅と
ขณะที่ศาสตราจารย์กิติคุณโอนิชิฮิโรชิ
一つの価値として定義止める
จากมหาวิทยาลัยเคโอของญี่ปุ่นกล่าวว่า
というものもありますわね。
การที่จีนสามารถบรรเทาความยากจนให้ประชาชนและสร้างความเจริญรุ่งเรือง
言いたいのはやっぱり共同富裕、そういう価値観を私たちは持ってると。
เป็นคุณค่าที่ประจักษ์ชัด และควรเป็นที่ยอมรับจากคนทั่วโลก